หากหูฟังของเพื่อนๆมีปัญหาไม่ว่าจะ dark เกินไป สว่างเกินไป ทึบเบสไม่มา บอกเลยเพิ่ม Mojo สองเข้าไป ว้าวว้าวว้าวสวัสดีครับผมเก่งคชาครับเพื่อนๆครับถ้าเพื่อนๆรักการฟังเพลงในรูปแบบของการพกพาแล้วแล้วก็สิ่งแรกๆที่เพื่อนๆจะอัปเกรดก็น่าจะเป็นหูฟังใช่ไหมล่ะครับแต่นั่นก็น่าจะเป็นปลายทางแล้วแต่นี้เรามาพูดถึงต้นทางกันบ้างดีกว่ามันจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งครับที่เรียกว่า DAC นั่นเองนะครับ DAC นั่นก็คือ Digital to Analog Converter นั่นเองนะครับตัวนี้นี่นะครับจะสามารถแปลงสัญญาณดิจิตอลไปเป็น Analog ได้ทำให้ความฟังเพลงของเรานะครับมีความลื่นไหลแล้วมีความเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น แล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้า Mojo ทู นะครับซึ่งเป็น DAC นะครับแล้วก็ยังมี Headphone Amp ในตัวอีกด้วยนะครับตัวนี้เพิ่งได้รับรางวัลมาถึง สอง ปีซ้อนเลยนะครับแบรนด์ Chord นี้มาจากประเทศอังกฤษนะครับตัวนี้จะสามารถยกประสิทธิภาพการฟังเพลงของเพื่อนๆให้ล้ำสมัยไปอีกมากๆเลยนะครับเพราะนอกจากจะเป็น DAC แล้วยังมี ดี เอส พี ในตัวอีกด้วยนะครับเจ้า ดี เอส พี ในตัวตัวนี้นี่นะครับมันไม่ได้เป็นแบบซอฟต์แวร์นะเพื่อนๆตัวนี้เป็นแบบฮาร์ดแวร์เลยซึ่งตัวฮาร์ดแวร์ตัวนี้จะถูกแยกออกมาอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อที่จะสามารถปรับจูนได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่นี่ ดี เอส พี คืออะไรนะครับ ดี เอส พี ก็คือ Digital Sound Processing นั่นเองนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าเหมือนสไตล์คล้ายๆ Equalizer ที่เราสามารถปรับแต่งเสียงได้นั่นเองแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นชิปที่ได้รางวัลนะเนาะเพราะฉะนั้นมันก็สามารถปรับได้แบบละเอียดมากกว่าทั่วๆไปนั่นเองนะครับส่วนสเปคคร่าวๆของเจ้า Mojo สองเนี่ยนะครับก็ใช้ Custom Code เอฟ พี จี เอ Chip แดก เลยนะครับที่คิดค้นขึ้นเองนะตัวนี้ให้เสียงที่มีธรรมชาติแล้วก็เสียงสะอาดชัดเจน dynamic นี่สุดยอดไปเลยนะครับและยังเป็น World First Lossless Ultra เอช ดี ดี เอส พี ด้วยนะครับซึ่งเป็น ดี เอส พี แท้ๆเลยนะไม่ใช่เป็นที่ซอฟต์แวร์เพราะฉะนั้นคุณภาพเสียงที่ได้เนี่ยก็จะสามารถคุมได้ถึงระดับ lossless เลยทีเดียวนะครับมีความเป็นธรรมชาติสูงมากแต่นี้พอเวลามี ดี เอส พี ที่มีระดับดีขนาดนี้แล้วเนี่ยไม่ว่าหูฟังของเพื่อนๆที่เราไปอัปเกรดมาหรือว่าเป็นหูฟังแถมหรือว่าหูฟังที่เรามีกันอยู่แล้วเนี่ยนะครับเจ้า Mojo สองเนี่ยนะครับสามารถที่จะปรับโทนเสียงและให้ balance ที่ดีขึ้นมาได้อย่างเหลือเชื่อเลยล่ะครับ และด้วยความที่เขาเป็น Headphone Amp นะครับมันก็จะมีหูฟังที่แบบว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรขับยากมากๆเลยนะเคยเห็นไหมไอ้หูฟังอันใหญ่ๆที่อยู่ตามร้านแพงๆเนี่ยนะตัวนี้เนี่ยสามารถขับหูฟังที่แปดร้อยโอห์มได้เลยนะครับเรียกได้ว่าไอ้หูฟังที่ว่าขับยากๆเนี่ยนะตัวนี้สามารถขับได้แบบหลุดสเปคออกไปเลยนะครับซึ่งสเปคของเขาเนี่ยสูงมากเลยนะเจ็ดร้อยหกสิบแปดกิโลเฮิรตซ์นะครับและ ดี เอส ดี อยู่ที่สองร้อยห้าสิบหกเรียกได้ว่าดีกว่า Mojo รุ่นเก่าเป็นเท่าตัวเลยนะ อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือในส่วนของแบตเตอรี่ของเขาเองนะครับเจ้า Mojo สองนี้ครับมันจะมีแบตเตอรี่อยู่ในตัวเพราะเป็นแบบพกพาถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ที่บ้านเนี่ยเราสามารถที่จะเสียบอะแดปเตอร์ใช้ไฟบ้านเลี้ยงเขาเลยก็ได้นะครับแต่ว่าปัญหาของมันก็อยู่ที่ว่าพอเวลา power มันเข้ามาเนี่ยมันจะต้องผ่านแบตเตอรี่ถูกไหมแล้วก็ต้องผ่านไปถึงเจ้าตัวชิปเพราะฉะนั้นเวลามันทำงานเนี่ยมันก็จะเกิด signal loss หรือว่า interference ขึ้นมาได้ซึ่งก็อาจจะทำให้เสียงของเราเนี่ยมันอาจจะ drop ไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเจ้า Mojo สองเนี่ยเขาพัฒนาคิดค้นออกมาโดยการที่ว่า ถ้าเพื่อนๆเสียบใช้ไฟตรง เอาง่ายๆนะ ไฟตรง มันจะ work around ก็คือมันจะอ้อมเจ้าตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันจะ cut off ไปเลยนะครับ มันจะไม่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่เลย มันจะกินไฟตรงเลย มันดีเพื่ออะไร signal loss ไม่มีใช่ไหมครับ ตัวนี้ถนอมแบตด้วยนะ เพราะว่ายิ่งเราเสียบไปแบตเตอรี่มันก็จะมีความร้อน ถูกไหม distortion ไม่มี signal loss ไม่มี interference ไม่มี ส่งผลให้เสียงที่เราได้เนี่ยจะได้เต็มประสิทธิภาพแล้วก็clean มากๆเลยนะครับผมอ่าตอนนี้เรามาดูที่หน้าตาแล้วก็ขนาดของเขาบ้างนะครับ ตัวเครื่องจะเป็นสีดำนะแล้วดูขนาดของเขาสิ คือเล็กมากใช่ไหมอย่างเงี้ยมันทำให้พกพาได้สะดวกมากๆเลยนะครับ เหมาะกับการเป็นเครื่อง DAC พกพาสุดๆเลยนะครับ ส่วนด้านด้านข้างนี่นี่คือ optical input และแน่นอนตรงนี้ก็เป็น coaxial อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ธรรมดามากใช่ไหมแต่ที่พิเศษของมันคือตรงนี้ครับ ถ้าด้านหลังออกมานี่เห็นไหมมันจะมีรูหูฟังถึง สอง รูเลยทีเดียว นั่นแปลว่านี่เขาไม่ใจแคบนะ เขาสามารถที่จะต่อหูฟังได้ สอง ชุดเลยนะ ฟังกับเพื่อนก็ได้นะครับ ส่วนวัสดุของเขานี่ก็ไม่cheap เลยนะครับ ตัวนี้เป็นวัสดุแบบอลูมิเนียม aircraft เลยนะครับ ตัวนี้มีความแข็งแรงทนทานมาก แล้วก็ made in England ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ นอกจากจะเป็น Headphone ดี เอ ซี Amp แล้วเนี่ยนะครับ ตัวนี้ยังสามารถเป็น Desktop ดี เอ ซี ได้อีกด้วยนะครับ เพื่อนๆ สามารถที่จะต่อแท็บเล็ตนะครับ มือถือ พี ซี นะครับ แล้วจับคู่กับลำโพง Active Speaker เนี่ยนะครับ ก็ยังสามารถ enjoy เนี่ยได้หลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆมี Mojo สอง อยู่แล้วนะครับ และอยากจะติดปีกให้กับเขาครับ ผมแนะนำตัวนี้ครับ นี่คือเจ้า Poly ครับ Poly ตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถเป็น wireless streamer ให้กับเจ้าตัว Mojo สอง ได้แล้วนะครับในระบบของ Bluetooth นะครับและในตัวของเขาเองเนี่ยสามารถเล่นเพลงจากเขาเองได้เลยนั่นก็คือพอร์ต micro เอส ดี นั่นเองครับ มีความจุอยู่ที่สองเทราไบต์เลยนะครับ ตัวนี้ประกอบเข้าไปแล้วรับรองเลยว่าสวยงามมากๆ เกรดก็ยังเป็นอลูมิเนียมเกรดอยู่เหมือนเดิมนะครับ เป็นแบบ Aircraft ด้วยนะ วิธีต่อเขาเขาง่ายมากๆนะครับ แค่นี้เองเขาจะมีรูของเขาอยู่แล้วนะครับ เข้าไปที่ตัวนี้ปุ๊บ เสร็จครับ แค่นี้เองคุณก็จะได้เครื่องพกพาที่มีประสิทธิภาพสูงสุดจากประเทศอังกฤษเลยครับ และหากเพื่อนๆพกพาไปแล้วแล้วเกิดแบตหมดมานะครับสองตัวนี้จำเป็นที่จะต้องชาร์จแยกกันหรือเปล่า ไม่จำเป็นนะครับ ถ้า สอง ตัวนี้ประกบติดกันนะครับ จะมี charging port อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ ถ้าเราเสียบเข้าไปแล้วจะชาร์จ สอง อุปกรณ์นี้พร้อมกัน หรือถ้าเพื่อนๆสะดวกที่จะแยกชาร์จก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งในตัวของเจ้า Poly เองเนี่ยนะครับก็มีแบตเตอรี่ในตัว ซึ่งมีระยะการใช้งานได้ถึง แปด ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ ผมฝากไว้อย่างนี้กันแล้วกันนะครับ เสียงที่ดีที่สุดนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราชื่นชอบนั่นเองครับ เจ้าตัว Mojo สองเนี่ยนะครับมี ดี เอส พี ที่ชาญฉลาดมาก ถ้าหากเพื่อนๆสามารถปรับแต่งเสียงในรูปแบบของการรับฟังของเพื่อนๆได้แล้ว แล้วก็ผมมั่นใจเลยว่า Mojo สองเนี่ยจะตอบโจทย์การรับฟังเพลงในแบบพกพาได้อย่างสุดๆเลยล่ะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับและอยากจะติดต่อหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อไปที่ Audio Force ที่ ซี ดี ซี ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นที่อยู่แล้วก็การติดต่อเอาไว้ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ยังมีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศอีกด้วยนะครับ เข้าไปหาฟังกันได้สำหรับวันนี้ผมเก่งกชาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ